รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย Audio Jungle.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 
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับแอร์นะคะ กับการเตรียมพร้อมในวันหยุดกับ Happy Friday ศุกร์ สุด สุขค่ะ วันนี้นะคะแอร์พาคุณผู้ชมมาเดินตลาดที่อำเภอแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ เขาบอกว่าตลาดที่นี่เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็น Amazing Thailand เลยนะคะ เรียกได้ว่าถ้าใจไม่กล้าอย่าเสี่ยงมาเด็ดขาดนะคะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวแอร์พาคุณผู้ชมไปดูดีกว่าค่ะ ว่ามันเป็นยังไง เอ๊ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมได้ยินเสียงอะไรไหมคะ ทางนู้นค่ะ เสียงอะไรอะป้า ต้องทำยังไงอะ หลบหลบอะค่ะป้า โอเคหลบค่ะป้า ป้าหลบทำไมอะ ต้องเข้าไปอยู่ข้างในเหรอคะป้า ป้า ป้าทำไงอะหลบเลยเหรอ หลบหลบ อยู่ดีๆค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็กลายเป็นที่สว่างโล่งแบบนี้เลยค่ะ นี่ รถไฟมาแล้ว หลบอ่ะจ๊ะป้าหลบหลบหลบ มาแล้วค่ะรถไฟมาแล้วค่ะ ไม่เคยใกล้รถไฟใกล้กันไม่เคยใกล้รถไฟขนาดนี้ น่ากลัว พี่เดียวถ่ายเร็ว ไม่เคยอยู่ใกล้รถไฟขนาดนี้เลย โอ้
อ้าว โอ้โห
พระเจ้า ตลาดกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วค่ะ สุดยอดป้าขอบคุณมากนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
โอ้ ป้าถ้าไม่ได้ป้าเนี่ยนะหนูต้องแบนไปแล้วแน่ๆเลยป้าขอบคุณป้ามากๆนะคะ ต้องขอบอกกับคุณผู้ชมค่ะว่าหวาดเสียวมากๆเลยนะคะแต่ว่าผู้คนที่นี่เนี่ย รู้สึกว่าเหมือนไม่ตื่นเต้นเลยทำเหมือนเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันเลยนะคะแหมคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เนี่ยนะคะเราคงไม่ต้องถามหาความ Amazing ที่เรากำลังตามหาแล้วล่ะค่ะเพราะว่าตลาดที่แอร์กำลังยืนอยู่นี่นะคะมีชื่อว่าตลาดเสี่ยงตายหรือว่าตลาดร่มหุบค่ะใช่ไหมคะป้า
ใช่จ้ะ
ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอคะป้า
ไม่ตื่นเต้นจ้ะเฉยๆ
หนูหัวใจจะวาย
อะไร
ขอบคุณค่ะป้า
จ้ะ
สนับสนุนโดยเนียนเลยคอลลาเจนคอฟฟี่มีคอลลาเจนและวิตามินซีจากเนเจอร์กิฟ
TG Phone ความสุขง่ายๆของคนรักมือถือ
ร่มหรือผ้าใบ อุปกรณ์บังแดดอย่างดีสำหรับสินค้าและผู้คนที่ขวักไขว่อยู่ณตลาดแห่งนี้ และเมื่อเสียงระฆังดังขึ้น และเห็นธงจากนายสถานีโบกสะบัดไปมา เวลาของความโกลาหลก็จะเกิดขึ้น เหล่าแม่ค้าก็จะพากันหุบร่มหรือผ้าใบเหล่านั้นลง จนเกิดช่องว่างสว่างเป็นแนวยาว อีกกลุ่มก็จะช่วยกันเก็บกระจาด กระบุง ตะกร้า ออกให้พ้นรางรถไฟ เหมือนเปิดประตูผ่านทางให้กับขบวนรถไฟที่สัญจรระหว่างสถานีบ้านแหลม และสถานีแม่กลอง ให้เดินทางได้อย่างปลอดภัยค่ะ
จะให้แอนไปยืนอยู่กลางรางรถไฟเนี่ยนะคะก็ดูจะระทึกขวัญไปซะหน่อยค่ะถ้ารถไฟมาเนี่ยกลัวจะวิ่งไม่ทันนะคะแอร์ขอเดินอยู่ริมทางแบบนี้ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าวิถีแห่งการขายของไปหุบร่มไปเนี่ยมีมาตั้งแต่พุทธศักราช 2527 จนถึงตอนนี้เนี่ยก็เกือบ 30 ปีแล้วค่ะถือว่านานมากๆเลยนะคะแต่ว่าแปลกใจไหมคะว่าทำไมมีที่ปลอดภัยตั้งมากมายพ่อค้าแม่ค้ากลับไม่ไปตั้งแผงขายของกันกลับมาขายของในที่เสี่ยงตายแบบที่นี่ค่ะ
คนท้องถิ่นที่นี่ไม่ใช่คนแปลกหรือชอบเสี่ยงอะไรหรอกนะคะ แต่รางรถไฟตรงนี้ไม่ใช่เส้นทางสายหลัก เป็นทางของรถไฟสายสั้นที่นานๆทีจะผ่านมาสักขบวน ชาวบ้านก็เลยขอยึดพื้นที่นี้ชั่วคราวไว้ทำมาหากินค่ะ
แอนนี่อยากจะรู้จังเลยนะคะ
ใส่สิ
ว่าร้านแต่ละร้านเนี่ยมีการจัดการยังไงเวลารถไฟมาค่ะ เดี๋ยวเราลองไป หาป้าดูดีกว่านะคะ ป้าจ๋า
ว่าไงคะคุณหนู
นี่กำลังขายของอยู่เลยค่ะ ป้าหนูขอถามหน่อยได้ไหมจ๊ะว่าปกติ้แล้วเนี่ย
ได ค่ะ
เวลารถไฟมาเนี่ยค่ะ ป้า ต้องทำยังไงบ้างอะคะ
อ๋อคุณป้าตอนก็เก็บนี่เข้ามาเลยหนู
ป้าทำคนเดียวเลยเหรอจ๊ะ
จ้า
ป้าแล้ววันหนึ่งเนี่ยรถไฟมากี่รอบจ๊ะป้า
อ๋อ8 รอบคุณหนู
ก็คือมาสี่แล้วก็กลับ
อ่ะกลับสี่
อีกสี่
จ้า
ไปกลับ
จ้า
อ๋อมีสะดุดมีพลาดบ้างไหมจ๊ะป้า
20 อ่ะบางทีก็มีพลาด <laughs> ที่ป้ายกไปตายก็ต้องรีบเนี่ยเช่นยกแบบนี้นะยกแป๊บนี้เข้านี่
นี่
เข้านี่ยกแป๊บ
อันนี้ป้าทำตัวอย่างให้ดูนี่
เข้านี่ อ่า
แค่นี้เหรอจ๊ะป้าแค่นี้รถไฟไม่เหยียบแล้วเหรอป้า
แป๊บเดียว จ้า เอาไม่เหยียบถ้ามันนั่นก็ป้าก็เขี่ยมางี้นี่ให้มันเสมอกันรถก็แป๊บ
คือ ตรงเนี้ยรางรถไฟแต่ว่าอันเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างนี้คือถ้าต่ำๆไม่โดนแต่ถ้าสูงๆมาคือจะโดน
อ๋อจ้ะ ไม่โดนมันไม่โดนครับคุณหนู
ป้าไม่หวาดเสียวแล้วป้านั่งข้างๆตอนมาอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย
อ๋อป้า ก็ยกนู่นก็หลบ
อ๋อ
อ๋อหลบเลย ต้องหลบเพราะว่าระยะมันมาแค่นี้นะคุณหนู กระไดมันนะ
รถไฟไปถึงนู่นเลยเหรอคะ
เนี่ยกระได
เรียกได้ว่าคนนั่งเนี่ยหน้าแทบจะเข้าไปอยู่ในร้านข้างในแล้วใช่ไหมป้า
จ้า
สุดยอดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะป้าทำอย่างนี้ทุกวันนี้แข็งแรงเลยนะป้า
จ้า
ออกกำลังกายทุกวันเลย
จ้า
สุดยอดเลยคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะรถไฟกำลังจะมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาดูความว่องไวของแม่ค้าในการเก็บของกันดีกว่าค่ะมาแล้วค่ะคุณผู้ชมทางนี้ทางนี้ทางนี้ ป้าจ๋ามีกระดาษในวางตรงนู้นแต่ป้าทำไงอ่ะ อ้ายต้องเก็บไหมป้าหนูกลัวรถไฟอ่ะ ยังมีผักอยู่ป้าค่ะที่เละหมดแล้วป้า
เละหมดแล้วอ้าวไม่ยอม ป้าไม่ยอมแน่เละหมดแล้ว
รถกลางอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมนิดเดียว
ไปไหนแล้วอ่ะนั่นน่ะไปนู่น
ไม่อยากจะเชื่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ Amazing จริงๆเลยค่ะผักเมื่อสักครู่นะคะที่ป้าเขาลืมวางไว้อยู่กลางร้านค่ะยังอยู่สภาพปกติอยู่เลยค่ะ สุดยอดค่ะป้า ป้าก็มาวางให้ตรงกลางให้หมดเลยสิคะแล้วป้าจะเก็บเข้าไปข้างในทำไมอะคะ ถาดนี้20 ปีแล้วค่ะป้าเขาบอกนี่
หอยลายจากทะเล คลุกเคล้าด้วยรสชาติ อร่อยจริง มีประโยชน์ ปุ้มปุ้ย หอยลายทอดรสเผ็ด
เต็มประโยชน์เต็มยิ้ม ปุ้มปุ้ย
แล้วผมต้องเริ่มจากยังไงครับวิธีการทำ
เอา อันนี้อันนี้อันนี้ ยกซ้าย
ปึ๊บ แล้วก็
เอามือจับนี้ไว้มือจับ
เริ่มมันฮะเริ่มมันเริ่มมัน การล่องแก่งที่นี่จะสนุกสนานแค่ไหนรับรองว่ามันแน่นอน โอ้ยเย็นเย็นนะน้ำเย็น น้ำเย็น น้ำเย็น
ก็เลยเกิดขึ้นมานี้ครับแล้ววันนี้ ครับและจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีๆครับจากโครงการตอบแทนระบบนิเวศนะครับ ครับเราแบบ ครับ
คอสใหม่
เราเป็นหนึ่งในผู้นำเทคโนโลยีชุดหลอดประหยัดไฟ 30% เรเซอร์ และเราเป็นผู้คิดค้นชุดหลอดประหยัดไฟ 40% เรเซอร์ วันนี้เราก้าวสู่ที่สุดของชุดหลอดประหยัดไฟเรเซอร์ ชุด LED เรเซอร์รุ่นใหม่ ประหยัดไฟ 60% Razer Green Mind Series ทนประหยัดสัมผัสได้
Audio Jungle.
สนับสนุนโดย ปุ้มปุ้ยอร่อยเต็มยิ้ม
สวัสดีครับ ผมหม่อมหลวงภาสันเป็นไกด์พามากินอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่วงอร่อยสุดๆวันนี้ ผมเดินทางมาที่ย่านแลนด์มาร์คของเมืองไทยที่ลานพระบรมรูปทรงม้าครับในด้านนี้ก็คือสวนอัมพรครับ อีกฟากหนึ่งของสวนอัมพรด้านหลังนะครับ เป็นที่มาของเมนูเด็ดในวันนี้ครับ เมนูอาหารไทยจานด่วนชื่อเสียงก้องโลกผัดไทยครับ ที่นี่มีหลายเมนูเด็ดครับ แต่ขึ้นชื่อที่สุดเนี่ยคือผัดไทยโบราณตำรับดั้งเดิมครับ ตามชื่อร้านเลยครับ ผัดไทยคุณน้องสูตรชาววังครับ อ่า มาแล้วเหรอครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ <laughs> ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผัดไทยมาร้อนหอมกรุ่นเลยครับชิมซะเลยดีกว่าครับเอกลักษณ์ของร้านนี้เลยนะครับนี่ครับกุ้งแห้งฉาบน้ำตาลตัวโตๆครับที่โรยมาบนหน้าผัดไทยห่อไข่ครับและมีหัวไชโป๊หวานนิดนึงด้วย นี่ม้วนเลย คงไม่ต้องบรรยายว่าอร่อยขนาดไหนนะครับเพราะถ้าผมพามาชิมแล้วเนี่ยก็แสดงว่าเลือกสรรมาอย่างดีครับรับรองความอร่อยได้เลยครับแต่สำคัญมากกว่านั้นนะครับคือเบื้องหลังเมนูความอร่อยนั่นเองครับ เริ่มด้วยมือผัดเป็นสามีคุณน้องเจ้าของร้านโดยผัดไทยตำรับนี้เนี่ยสืบทอดมาตั้งแต่สมัยคุณตาของคุณน้องซึ่งเป็นถึงตำแหน่งพระยาในสมัยรัชกาลที่ 6 จึงเป็นผัดไทยสูตรโบราณของจริงครับ เครื่องปรุงเบื้องหลังความอร่อยก็มีน้ำมะขามเปียกผสมน้ำตาลปี๊บหัวไชโป๊หวานและที่ผมโปรดสุดๆก็คือกุ้งแห้งฉาบน้ำตาลตัวโตๆครับที่นี่เนี่ยเขามีทั้งผัดไทยเส้นต่างๆผัดไทยไร้เส้นและผัดไทยห่อไข่เลือกได้ตามใจชอบแต่รับรองเด็ดเหมือนกันทุกจานเพราะรสชาติเขาจัดจ้านไม่ต้องปรุงเพิ่มมากเพียงแค่บีบมะนาวสดนิดหน่อยก็พอแกล้มด้วยใบบัวบกหัวปลีและถั่วงอกก็อร่อยเหาะเลยครับ นอกจากผัดไทยสูตรชาววังที่เป็นเมนูเด็ดแล้วนะครับยังมีของอร่อยอย่างอื่นอีกครับอย่างเช่นนี่เลยขนมจีนแกงไก่แล้วก็ข้าวคลุกกะปิครับ หอมกะทินะครับเติมน้ำปลาพริกนิดหน่อยนี่รสกำลังดีนะครับแล้วก็เนื้อไก่เนี่ยนุ่มครับขนาดเป็นหน้าอกนะ ต่อด้วยข้าวคลุกกะปินะครับ กะปินี่หอมหอมนะครับไม่คาวเลยครับแล้วก็กินกับกุ้งแห้งฉาบน้ำตาลกรอบๆเนี่ยเข้ากันดีครับใครอยากกินอาหารจานด่วนตำรับชาววังแต่ไม่ต้องมีพิธีรีตองเยอะๆเนี่ยมาที่ร้านนี้เลยอยู่บนถนนอู่ทองนอกด้านหลังสวนน้ำพรพอถึงช่วงกลางๆถนนทางฝั่งซ้ายเนี่ยก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยที่ปากซอยเป็นโรงเรียนกวดวิชาวันทูวันแป๊บเดียวก็จะเห็นบ้านหลังหนึ่งตรงหัวมุมทางซ้ายเป็นที่ตั้งของร้านคุณน้องนั่นเองครับ เมนูที่นี่รสชาติเกินราคาครับ เริ่มต้นเพียง 35 บาทเท่านั้นครับ มากินได้บ่อยๆครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เช้าถึงบ่าย2ครับ เตือนไว้ก่อนว่าหลีกเลี่ยงช่วงเที่ยงๆครับ เพราะคนแน่นอย่าบอกใครครับ วันนี้ผมโชคดีครับ ได้อร่อยคนเดียวครับ เพราะมาแต่เช้าเลยครับ ไม่ต้องแย่งกับใครครับ
เสียงอะไรอะป้า ต้องทำยังไงอะ หลบหลบอะค่ะป้า โอเคหลบค่ะป้า ป้าหลบทำไมอะ รถไฟมาแล้ว หลบอะจ้ะป้าหลบหลบหลบ Happy Moment ในวันนี้นะคะ ก็กลายเป็น moment แห่งความตื่นเต้นและเร้าใจสุดๆไปเลยล่ะค่ะ ณ ตลาดร่มหุบตลาดเดียวในโลกอยู่ในประเทศไทยของเรานี่เองค่ะ เมื่อรถไฟผ่านไปนะคะ ร่มหรือผ้าใบนะคะ ที่ถูกหุบไปอย่างรวดเร็วเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็จะกางนะคะ กลับสู่สถานการณ์ปกติค่ะไหนๆแอร์มาตลาดนี้ทั้งทีนะคะ เดี๋ยวแอร์ขอไปดูหน่อยดีกว่าค่ะว่าในตลาดเนี้ยขายอะไรกันบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ อุ๊ย เจอแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ของขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ นี่เลย ปลาทูค่ะเขาบอกว่าปลาทูที่นี่เนี่ยนะคะ เนื้อแน่นอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ และต้องมีสัญลักษณ์แบบนี้ค่ะ หน้างอคอหัก เอกลักษณ์เฉพาะของที่นี่ค่ะ อร่อยมากๆ อุ๊ย ตลาดที่นี่เนี่ยนะคะ มีร้านค้ากว่า 300 ร้านค้าค่ะ มีสินค้านะคะมากมายหลายชนิดหลายแบบเลยค่ะ โดยเฉพาะอาหารทะเลค่ะ แน่นอนนะคะว่าจังหวัดที่ติดทะเลอาหารทะเลจะต้องสดมากๆ ซึ่งนักท่องเที่ยวนะคะ ก็เลยนิยมมาซื้ออาหารทะเลที่นี่กลับไปปรุงอาหารที่บ้าน แต่ว่าตลาดนี้เนี่ยไม่เหมือนตลาดอื่นนะคะ ระหว่างที่ตาเนี่ยช้อปปิ้งไปหูจะต้องฟังด้วยค่ะ ว่ารถไฟมาหรือเปล่า เพราะว่าถ้ารถไฟมาแล้วช้อปปิ้งเพลินเนี่ยตัวใครตัวมันนะคะ
หวานหวานเผ็ดเผ็ดกลมกล่อมถึงเนื้อใน อร่อยจริง มีประโยชน์ ปุ้มปุ้ย ปลาแมคเคอเรลทอดราดพริก
เต็มประโยชน์เต็มยิ้ม ปุ้มปุ้ย
แล้วผมต้องเริ่มจากยังไงครับวิธีการทำ
อันนี้ ยกซ้าย
ปึ๊บ แล้วก็
เอามือจับนี่ไว้มือจับ
เริ่มมันฮะเริ่มมันเริ่มมัน การล่องแก่งที่นี่จะสนุกสนานแค่ไหนรับรองว่ามันแน่นอน โอ้ยเย็นเย็นนะน้ำเย็น น้ำเย็น น้ำเย็น
ปุ้มปุ้ย
ปลาตัวโต ซอสเข้มข้น อร่อยจริง มีประโยชน์ ปุ้มปุ้ย ปลาแมคเคอเรลตัวโต คัดพิเศษในซอสมะเขือเทศ
เต็มประโยชน์เต็มยิ้ม ปุ้มปุ้ย
เป็นอะไรที่สุดยอดมาก
ๆขอบอกว่าห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะครับ
เรายังไม่เคยทำมาก่อน เป็นเส้นทางที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อน โหดเกือบทุกๆโค้ง
Audio Jungle.
สวัสดีครับ พบกับช่วงคุณก็ทำเองได้ by Laser ครับผม ช่วงใหม่เอี่ยมในรายการ Happy Friday ครับ
สนับสนุนโดย ทนประหยัดสัมผัสได้ เลเซอร์
เมื่อศุกร์ที่แล้วครับ ผมได้ค้างกับคุณผู้ชมไว้ว่าจะมาแนะนำวิธีการทำโคมไฟอย่างง่าย ผมเชื่อนะครับ ว่าหลายคนเนี่ยจะมีแผ่นซีดีเก่าๆแบบนี้เรามาดูว่าจะใช้ประโยชน์กับมันได้ยังไงบ้างครับผม เริ่มต้นจากการเอาตัวบัดกรีนะคะเจาะรูเข้าไปที่ซีดีครับให้ได้รูทั้งหมด4ด้านเราก็จะเอาซีดีทั้งหมดเนี่ยมาร้อยรวมกันโดยทำเป็นแถวๆครับผม พอผูกเสร็จแล้วนะครับให้เราบิด ด้านนี้นิดนึงนะฮะเพื่อให้ตัว มันยึดกันอยู่ได้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับได้เป็น1แถวนะฮะต้องทำอย่างนี้ทั้งหมด4แถวด้วยกันครับ เมื่อเรายึดเสร็จแล้วนะฮะก็จะได้หน้าตาเป็นแผงแบบนี้ฮะ จากนั้นนะฮะให้เราพับครับ เห็นไหมจะได้หน้าตาของตัวโคมซีดีขึ้นมาแล้วตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เราจะนำขั้วหลอดไฟนะฮะใส่เข้าไปตรงซีดีแล้วเราก็ประกอบตัวนี้เข้าไปกับตัวโคมครับ เสร็จแล้วครับโคมไฟง่ายๆที่ได้ผลเกินคุ้มครับคิดว่าคุณเองก็คงทำเองได้ง่ายๆนะฮะแต่ไอเดียยังไม่หมดอยู่แค่นี้ครับผมศุกร์หน้านะฮะห้ามพลาดครับผมสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะ วันนี้แอร์มีความสุขสมกับชื่อรายการ Happy Friday จริงๆเลยค่ะ ได้ใช้เวลา1วันพักผ่อนกับการสัมผัสวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่น ที่มีทั้งความเรียบง่าย และความระทึกใจไปพร้อมๆกัน คำถามที่ว่าทำไมพวกเขาไม่ย้ายตลาดไปอยู่ในที่ที่ไม่ต้องระแวดระวังตลอดเวลา ตอนนี้แอร์เข้าใจและได้คำตอบแล้วค่ะ ว่ามันเป็นคุณค่าของวิถีชีวิตที่เป็นของเราเอง ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน มันเป็นสิ่งที่ดำเนินมาและจะดำเนินต่อไป เมื่อผู้มาเยือนได้มาร่วมประสบการณ์ความตื่นเต้นนี้ และแสดงออกมาด้วยความสุขและความประทับใจ เราก็สามารถปลาบปลื้มยินดี และพูดได้เต็มปากว่า นี่แหละวิถีไทยที่เป็นของเราเอง ณ ตลาดร่มหุบ วันนี้สวัสดีค่ะ
Audio Jungle.
เข้าไปร่วมสนุกกับเราได้ใน Facebook นะคะ
Audio Jungle.
ขอขอบคุณ
Audio Jungle. Audio.